สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มTeamนะฮะ อ่ะวันนี้น้องใหม่ทำไมหนี มาอีกแล้วเมื่อวานนี้ยังตักคู่กับบุญรอดดั้มTeamอยู่เลย บุญรอดดั้มTeamอุตส่าห์หนีแล้ว กลับมาหนีมาทำงานเดียวอีกโอ้มาล้มต้นไม้ มาทำความสะอาดเคลียร์ลิง อ่ะน้องใหม่หกล้อดำจีนครับ เราอุตส่าห์หนีออกมาเพื่อว่าจะให้ตักคันเดียว กลับหนีออกมาอีกตามออกมาอีก มาทำงานเดียว นี่ฮะ หรือพวกวัชพืชต้นไม้ต้นอะไรออกครับ อ้าวอ้าว โอ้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  เห็นหรือเปล่าว่าผมอยู่เนี่ยเนี่ย คงจะไม่เห็นหรอกเพราะว่า ผมอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่อยู่ด้านหน้า เอ๊ใครขับให้เนี่ย อ้าววันนี้มีคนดังมาด้วยครับ นู่นดำกีนแซมวิ่ง ขวามือ ขวามือผมใครอะเนี่ย โอ้ หัวหน้าโจจอมโหด หัวหน้าแสบ เสียมิมโอ้โห วันนี้มาครบทีมเลย เดี๋ยวให้เราเดี๋ยวค่อยไปดูครับดูการทำงานของน้องใหม่หกล้อดำกีนก่อน ช่วงนี้น้องใหม่ดำกีนกำลังมาแรงครับงานเยอะเหลือเกิน บุญรอดที่ตามจะไม่ทันอยู่แล้ว ออกมาคราวนี้ค้ำคูเหลือเกินมีงานตลอด ส่วนรถของบุญรอดดำทิน กำลังรอช่างศูนย์มาซ่อมครับ อีกวันสองวันนี่แหละก็คงจะมาซ่อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทักทาย เดี๋ยวเราไปทักทายคนดังก่อนนะครับ นี่ หรือเอาต้นไม้ออกต้นเล็กต้นน้อยออกให้หมดครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวเรามาเจอคนดังก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อ้าว หัวหน้าโจ้ย เอฟ ซี ผมคิดถึง ไปไหนล่ะ
เข้าพรรษา
เก้าภาษา
เนี่ยมาขายรถน้ำกรีนต้องเอาหน้าคนขับน้ำกรีนขึ้นปกเด้ออย่าเอาของผมขึ้นปกนะ
ได้ ได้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  นี่นี่มีแต่คนมีแต่คนดังเลยครับนี่มายืนยืนดูครับนี่ เอ้า นี่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ใส่หมวกปีกเงี้ย
เอาเฮียพูดอย่างนี้มีเรื่องกันเลยแหละ
<laughs>
เอาปรักปรำกันนี่หว่า การนำกรีน
คุณกัน อ่ะนี่
โอ้เอฟ ซี มาสวัสดีครับ เอฟ ซี โอ
ดูดูครั้บต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยฮะ
ซีครับ เอฟ ซี
ไอเราก็พูดแซวกันไปครับคนรู้จักกันก็เลยทักทายกัน ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรออกมั่ง แต่รกไปด้วยต้นไม้ครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะเอาดินลงหรือเปล่ายังไม่สอบถามเลยโอ้ วันนี้ได้คนขับคนใหม่นะ ช่างเขียวครับหัวหน้าเขียว คนที่ขับเจ้าคุณปูอ่ะ มาขับให้ดัมกรีนครับ ช่วงนี้ บริษัทงานว่างครับก็เลยมารับจ็อบเอาคงมาขับให้แค่วันสองวันนี่แหละฮะ ดูฮะนี่นี่ฝีมือช่างเขียวครับนี่ โอ้โห นี่ ขับแต่เจ้าคุณปูนานๆมาขับน้องใหม่รู้สึกยังไงมั่งเนี่ย หาช่างเขียวหัวหน้าเขียว อืม ไหนเอาตัวไหนออกอีก สงสัยจะต้องเอาบริเวณนี้แหละเนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆนี่แหละเอาออกให้หมด อ้าวกดดูทำไม ในมันติดในหมู่บ้านเขาน่ะ ยังไม่มีต้นใหญ่ๆให้เลยมีแต่ต้นน้อยๆต้นเล็กๆครับ อยากจะดูต้นใหญ่ๆเหลือเกินมีไหม นี่เกี่ยวพวกเศษพืชพวกหญ้าพวกอะไรออกให้หมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับเพราะว่านี่ ด้านนี้นี่เปียกเลยนะ แม็คโครลองกดดูแล้วครับ ลึกลงไปเป็นเมตรเลยนะตรงเนี้ยเพราะว่า รอยน้ำมันค้างไว้ตลอดครับตรงนี้ พี่เดียวหัวหน้าเดียวเราก็เลยต้องเอาไม้มาปิดขวางไว้ครับเพื่อไม่ให้แม็คโครเดินมาตรงนี้ฮะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นที่ปลูกทุเรียนครับ ก็หลังจากเคลียร์ริ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเคลียร์ลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้จะต้องมาพูนครับ พูนนี่คือว่าเอาแม็คโครเขี่ยเป็นกอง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 ครับห่างกันประมาณสองเมตร ได้กี่กองก็ช่างให้มันได้บริเวณนี้ให้มันเต็มบริเวณนี้ นี่ก็เหลือต้นไม้อยู่ประมาณอีก สามสี่ต้นแต่แถวระแวกนี้กับห้องน้ำเก่าที่จะต้องเอาออกครับ ดูครับดินนี่ปกคลุมไปด้วยไม้ ไม่เคยได้เจอแดดสักทีฮะ ก็เลยพื้นดินก็เลยชื้นอยู่ฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าเขียวฮะหรือช่างเขียวเราทำงานกันต่อเลยฮะ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าต้องระวังนะเพราะว่าบุงกีกดดูแล้ว ท่วมบุงกีเลยนะ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าเขียวอ้าวขุดหลุมทำอะไรครับอ๋อ ขุดหลุมเอาพวกเศษไม้นี่ลงออกให้หมดลงในหลุมให้หมดเลยฮะ ใช่ไหม นี่ฮะเอากองไม้นี่
เดี๋ยวเราต้องการเกียร์เกียร์ตัวนี้ครับฝัง
เศษ ฝังเลยนะ
ครับเพราะว่าเรา ขุดหลุมแล้วเกียร์ตัวนี้ฝังขอบขอบเราจะฝังหมดเลย
ครับ
เรารถใช้งานก็
พวกที่ไม่ได้ใช้ไว้ประโยชน์อะไรก็ขุดฝังเอาเลย
อ่ารู้แสดงว่ารู้งาน
ยังไงก็ผุเน่าอยู่แล้ว
ครับ
ครับพวกเศษไม้พวกอะไรต่ออะไร
นี่นี่คือแสดงว่าเขาคนขับเขาจะรู้หน้างานปุ๊บ
ครับ
ได้เลย
นี่แปลว่าคนขับเขารู้ครับ ดีกว่าไปกองไว้เผาดีกว่าคนไปทิ้งเสียเวลา เอาขุดนี่แหละขุดหลุมขุดหลุมเลย แล้วก็เกลี่ยลงไปในหลุมนี่แหละ รู้จักหัวหน้าเขียวเราน้อยไปแล้วนี่วันนี้ช่างเขียวมา มาขับ ลูกพี่หัวหน้าโจ้ยก็มาคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนู้นแหละ อยู่กับบรรดาพวกชาว YouTube ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นแหละตรงนู้นฮะ นู่น ทำอะไรกันก็ไม่รู้อยู่ตรงนู้นกันแหละ นี่หัวหน้าโจ้ยมิมล้อเหล็กดำกรีน แล้วก็แสบ ซอแสบครับเสียหัวหน้าแสบคนขับแม็คโครอีกคนหนึ่งนะ อ่ะ ก็คงวันนี้ก็คงทำงานอยู่นี่แหละ พรุ่งนี้ถึงจะได้ไปขุดดินใส่ดำครับ วันนี้ก็ทำงานเดียวก่อน หลังจากเคลียร์พวกวัชพืชหรือเศษไม้เรียบร้อยแล้วก็จะทำการพูนดินครับเป็นกองกองไว้ เพื่อจะทำการปลูกทุเรียนครับ ต้องขุดให้ลึกๆนะ ไม่ลึกเดี๋ยวกบเศษไม้ตรงนี้ไม่หมด นี่ เรามายืนอยู่ตรงหน้าเลย ดูว่าเอ้า จะลึกไหม หัวหน้าโจยบอกว่าผมขอขับได้ไหมวะนะดั้มกรีนบอกว่าอย่าเลยครับลูกพี่ เดี๋ยวรถผมจะไม่เหลือ เดี๋ยวจะกระ <laughs> เหล็กเลิกผมจะกระจายหมด หัวหน้าโจยว่าจะขับให้นะ จะลองขับให้บอกว่าอย่าเลยครับดั้มกรีนว่าอย่าเลยฮะ เอาแค่หัวหน้าเขียวก็พอแล้วครับ นี่หัวหน้าเขียวเราขับให้ อ่ะขุดให้ลึก เนี่ยแหละจะเอาเศษไม้พวกนี้แหละใส่ลงหลุมครับ ก็ทำไปเรื่อยครับตรงไหนที่มันมีเศษไม้เยอะก็จะขุดหลุมฝังหมดแหละ โอ้ดูครับดูดินข้างล่าง ใจผมก็อยากจะให้หัวหน้าโจยลองขับดูฮะ จะมีอะไรสนุกกว่านี้เยอะถ้าหัวหน้าโจยขับ อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าวันนี้ผมก็ได้มาติดตาม เจ้าเขียวมรกตของดั้มกรีนเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้บุญรอด ดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอด ดั้มTeam ครับสวัสดีครับ